สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องทรายทอง Family นะคะ วันนี้ก็มาดูนะคะแม่ๆจ๋าดูน้องทรายทองถูต้นไม้นะคะ คันนะคะ หนูคันอะไรลูกคันแท้ นี่ถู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 
หิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วทีนี้
หิวแล้ว
จะไปไหนจะเดินไปไหนนี่
มาหาคุณพ่อแล้ว เดี๋ยวพ่อนั่งก่อนพ่อนั่งเหนื่อยพ่อเหนื่อย มาอะไรมาอะไรขอพร จะมา อยากให้คุณพ่อ มานี่มา
ออกมานั่งข้างนอกอย่าไปนั่งข้างใน <laughs> ไปเอาอะไรมา
โอ้นั่งก็ไม่ได้
ไปนั่งกับพ่อแล้วคุณแม่คุณพ่อจะไปนั่งคุยไหม อย่าไปเข้าไปแน่นแน่นตรงนั้นมันแน่นเองคุณพ่อจะพาไปนั่งข้างนอก ชวนพ่อมานั่งข้างนอก
มาโอ้มาคุยกันอีกแล้ว
<laughs> คุยกันหน่อยค่ะ
ปรึกษาหารือก่อนวันนี้จะได้ กินกล้วยไหมได้กินกล้วยไหมวันนี้ คือบ่มาแรง
หมานบ่ไม่นี่วันหมานนี่ไหม
คือบ่ คืออยู่โอ้คืออยู่คืออยู่ไปใต้ได้กินอยู่ หนูไปเล่นอะไรมา เล่นน้ำ มวนแห้ง มวนบ่ โอ้ยเอาขี้ตมมาทาพ่ออีกแล้ว โอ้เห็นงัว
เอ อวัวเพื่อนหนู
เห็นวัวเห็นวัววัวมาหาแล้ว ชวนคุณแม่ไล่วัวเลยไปไล่วัวให้เขาหน่อยไป กลัวไม่วัว
<laughs>
หาแม่ไปแม่เอ้ยแม่ แม่เอ้ยหนูกลัววัวแล้วแม่
กลัวก็คือนี่
กลัวแล้วกลัววัวแล้ว
กลัววัวแล้วทำยังไงกลัวแล้วทำยังไงลูก
กลัวแต่ไม่วิ่งคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่กำลังเห็น มาหาพ่อดีกว่าพ่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพ่อ วัวทำไมน้อยกว่าเก่าเนาะคลิปที่แล้ววัวเยอะเยอะ
<laughs>
แล้วอย่าไปไล่วัวเด้อวัวเขามากินหญ้าของเขาเด้อ หนูก็เล่นของหนูไปเถอะ
มาเลี้ยงด้วยกันนะคะ ทั้งพี่วัวทั้งทรายทองนะคะ พี่วัวเดินเดิน
พี่วัวก็เจ้าของโรงเรียนเหมือนกันนะนี่
เจ้าของโรงเรียน
เอาแล้วเอามานี่มามาแล้วมา วัวไปแล้ววัวไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มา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 นี่มา มาแล้วมา มานี่มา โอ้ไม่ต้องกลัวโอ้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลัวทำไม
กลัวทำไมหนูใหญ่กว่าวัวอีก
พี่วัวกลัวหนูไหมพี่กลัว
แต่เห็นพี่ควายนี่ไล่แล้วคุณแม่นี่ เกรงใจไม่ได้กล้าไล่กลัว ไม่ได้กลัวแต่เกรงใจบ่หนู หนูเกรงใจ
เกรงใจ
โอ้ยมีหมามาด้วยหนูกลัวหมานี่มัน
อะไรก็กลัวไปหมด
กลัวอะไรมาครบทั้งพ่อทั้งแม่กลัวอะไร หนูไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วหนู คุณแม่ถูตัวแล้วนะ ขัดคิ้วกับคุณแม่ไหม
ถูตัวอีกปะ
ไปโอ้ไม่มีสมาธิถูตัวเลยทีนี้ กลัวไหม
จะพาเดินกลับบ้านละ
กลัว โอ้หนูกลัว กลัวน้อยๆกลัวน้อยๆญาติน้อยๆไม่ได้ญาติหลาย ญาติบ่ ญาติบ่ บ่ญาติ นั่นแหละ โอ้หอมแต่วันนี้อาบน้ำแล้วหอมเลย
ไปเดินกลับบ้านปะ
ไป
กลับบ้านไม่เดินไปเลยปะ
เดินกลับบ้านมา แลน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 
เดินกลับบ้านไปไม่ต้องตามไปปะ
คุณแม่จะไปไล่วัวแม่แม่แลน
อย่าไปกวนพี่วัว
แลนเอ้ย คุณแม่หนูไปไล่วัวเร็วหน่อย แลน แลน มามามากลับบ้านกลับบ้านเมียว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 ไปเด้อมา
<laughs> ไปเลย ปะกลับบ้านค่ำแล้ว
มาแม่มา มาแลนมา เด้อเด้อ
เดินกลับบ้านนะคะ
จะแวะไหมจะแวบไหม
จะแวบไหมเนาะวันนี้
แวบซ้ายแวบขวาไหมนะ
เดินกลับบ้านนะคะ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยคุณแม่
<laughs> อาทองจะเดินกลับบ้าน
stop ก่อนหนู stop ก่อน มามุ้ยมามุ้ยมามามุ้ยเมียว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 เนี่ยดอกไม้เขา
ไม่แวะ ไม่แวะไม่แวะ
สงสารพันลง มาแล้วมา จะไปเข้าโกเขาเด้อ ไปหิวแล้วสงสัยหิวแล้ว หิวกล้วยแล้วอยากกินกล้วยแล้ว ได้เวลากินกล้วยแล้ว ได้เวลากินกล้วยแล้ว
กอดคอกันเดิน เดินคู่กันเอง
นี่ผ่านดอกไม้ด้วยสวยจังเลยดอกไม้
เดินคู่กันมานะ
สามพ่อแม่ลูกมาแล้ว
ไหน นะ เฮ้ย ปาต้าบ่
ไป ไป
FC <laughs>
ตัดปากเลย
<laughs> ทรายทองไปเที่ยวค่ำนะคะ มาพี่ เจไป FC มานะคะ นักบอลนะคะ <laughs> นักบอลเตะตะกร้อนะคะ
แวะกินต้น กระโดนก่อนรอรักใต้ต้นกระโดนก่อน ไป กินต้นกระโดนก่อน
แวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว
รอรักก่อน
แวะอีกแล้วค่ะ
หมุยอย่าถูนะเลยเดี๋ยวกำแพงก็พังหมุย
ทรายทองอยู่ไหนเนาะทรายทอง ไปเล่น ทำอะไรตรงนู้น หนูเล่นอะไรลูก มาจะกลับบ้านมันยังไม่ถึงยังไม่อยากกลับนะคะ แวะก่อนค่ะ
แลนด์มาร์กก่อนแลนด์มาร์ก
แลนด์มาร์คหนูนะคะ
อาบน้ำก่อนกินอะไรแม่ทายหน่อยคุณแม่กินอะไร
ลูกกระโดนนะคะแม่จ๋าลูกกระโดน
ต้นกระโดนต้นใหญ่อย่างสวยเลย
ต้นกระโดนนะคะ
ต้นกระโดนหลายร้อยปีแล้ว
ต้นกระโดนต้นกระโดน
เกิดมาก็ต้นเท่านี้เลย
จ้า
นี่จะหลายร้อยปีแล้วต้นนี้